จะเอ วันนี้นอนกับพ่อเหรอ ดูวันนี้นอนกับพ่อวันนี้พ่อมา ฮะ เมื่อคืนได้นอนกับพ่อเหรอ เป็นไง ลงมาหานี่อ้อนจะกินขนมเหรอ แสงจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าห้องเขาไม่เปิดหน้าต่าง เฮ้ยวันนี้หนูนอนกับพ่อ หนูนอนกับพ่อเหรอวันนี้ เป็นไง นอนกับพ่อ สบายไหม สบายไหม เอาสีเข้าไปสีฉากเข้าไป ทำอะไรนะ เข้าไปทำอะไรจะหลบฉากเหรอ ฮะ หลบฉากแล้วกินหนมไหม เอาไหมลูกกินหนมไหม กินหนมไหมวันนี้หนูอารมณ์ดี วันนี้ไม่เหงา เดินมาหาขนมจะกินขนม เอาเปล่าเอาขนมไหม เอาไหมนี่ขนม กินไหมมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วมากินขนมมาเร็ว นี่ไงลูกเอาเปล่าหรือจะให้พ่อป้อน จะกินใช่ไหม เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยใจเย็นๆสิคะ อารมณ์ดีแล้วใช่ปะ พ่อกลับมาแล้ว พี่ออยกับพี่แอร์เขาคุยกันไม่ต้องมองหรอกเขาคุยกันอยู่ข้างนอก โกปี ไม่มีใครหรอกไม่ใช่คนอื่นไม่ต้องวอกแวกไม่ต้องกลัวนะเห็นไหม ได้ยินเสียงคนไม่ได้กลัว เสียงพี่ออยหนูจำไม่ได้เหรอ ไอ้โกปีมันกลัวเธอน่ะ ให้กินขนมมันก็ตื่น พี่ออยกับพี่แอร์เขาคุยกันเฉยๆกินไปก็กลัวหวาดระแวง แนะ ไม่ต้องกลัวลูกเสียงพี่ออยเขา พี่ออยเขาเปิดประตูรถ ขี้กลัวไม่เข้าเรื่องเธอแต่เวลาปล่อยออกไปข้างนอกแล้วเธอวิ่งสรอบบ้านนะเธอไม่กลัวอะไรเลย ทีอย่างเงี้ยทำเป็นกลัว เธอก็เลยเป็นคน เอ้ยเป็นเด็กถูกขังไปเลย เสียงพี่ออย กลัวอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวลูกรีดก่อน2 วันแล้วไม่ได้ให้เธอเธอไม่ยอมลงมาเธออยู่แต่ข้างบน อร่อยมากขนมเนี่ย หมดแล้วลูก หมดแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวอยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อใจดีพ่ออาจจะป้อนอีกก็ได้วันนี้ อร่อยไหม อร่อยปะ <laughs> กินได้วันละซองเกินนั้นไม่ได้เสียงพี่ออยขึ้นไปดูสิว่าใช่หรือเปล่าขึ้นไปดูสิ ขึ้นตู้น่ะตรงหน้าต่างนะดูสิว่าใช่พี่ออยไหม ใช่ไหมดูสิพี่ออยหรือเปล่า